เอาละกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave souls เช่นเคยนะครับ ที่ผมเอาลูเคียมาตั้งก็เพราะว่าผมจะเปิดกาชาดุ movie นะ จริงๆเป็นกาชาที่มีตัวใหม่แค่2ตัวที่เหลือเป็นดาวแดงหมดเลยนะ ถ้าถามว่าดีไหมก็สำหรับสายสะสมนะ ผมคิดว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่ง ตัวที่ดีก็คือเนี่ยฮะชูเรนกับเซนนะฮะกาชานี้มีถึงวันที่ 29 เดือน 8 ตอน 2 โมงนะครับ สเต็ป 11 สเต็ปการันตี ที่มันดีคือสำหรับสายสะสมนะ ตัวหลังตู้ก็พอเล่นได้ไม่ได้แย่ครับ ตัวที่เล่นได้ดีก็คือเซนนะกับชูเรนฟ้า และที่สำคัญตู้นี้ที่ผมจะเปิด แล้วก็คิดว่าจะเปิดแหละเก็บไว้นั่นก็คืออัตราได้อะมัน 7% มันค่อนข้างสูงมากเลย คือดวงเราจะเกลือยังไงอย่างน้อยเราก็ต้องได้แน่นอนครับ ได้หลังตู้ก็คิดว่าสะสมนะ เก็บเพชรไปลงหออะไรประมาณนี้ ได้หน้าตู้ก็ดีเลยครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะมาพูดทั้งหมดในตู้นะ พูดแบบรวมๆ แล้วผมจะเปิดกาชาให้ดู ชูเลนนะครับ ชูเลนเป็นสายตีปกติชูเรนฟ้าผู้สังหารอารันคา ลิงก์ถ้าโจมตีปกติบวก 20 ลิงก์ค่อนข้างดีครับ เป็นตัวที่ใช้ได้เลย รู้สึก skill passive จะบล็อกการหลบหลีกของอรันคา แล้วก็ลดเวลาสถานะแช่แข็ง 100% ค่อนข้างสวย ลงกิลได้ ต่อไปเป็นเซนนะครับ เซนนะโจมตี SP ครับ 811 ผู้สังหารอรันคา ulti ติดแผลชกัน ลิงก์ลดคุณทำ 12% แล้วก็เป็นตัวดอกน้ำหอมสีฟ้า 17% ครับ แจ๋ว ต่อไปลูเคียดาร์กสีเขียว ดาวแดงครับตัวนี้ ไม่มีอะไรพิเศษมากมายนะ ลิงก์ก็ธรรมดา ก็แนะนำให้สะสมแหละ แนะนำให้เล่นก็คงเดี๋ยวมันจะไม่ดีเอาเนาะ เพราะมันเป็นตัวเก่าเล่นยากหน่อยต่อไปเป็นโฮมุระและชิซุกุ สองตัวนี้เป็น The Movie เช่นกัน ภาคเดียวกับลูเคียดาร์กนะ ลิงก์ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ ส่วนใหญ่ลิงก์จะดีนะเนี่ยในตู้นี้ 20% โอเค ต่อไปเป็นอุราฮาระคิสเกะ ร่างนี้น่าจะร่างหัวหน้าหน่วยหรือเปล่า หรือว่าร่างอะไรเนี่ย ฉบับภาพยนตร์ No ลิงก์ฟื้นฟู 25% เมื่อเข้า field ขั้นสูงสุดอุลฮาระสีแดง โอเค ลิงก์ฟื้นฟูเมื่อเข้า field ก็ดีนะ ดีในระดับหนึ่งนะผมว่า แต่ถ้าเรา เปิดน้ำหอม 15 แล้วไป เบิร์ ability เป็นฟื้นฟูเมื่อเข้า field ก็ไม่ได้แย่ ต่อไปเป็นโคคุโตะฟ้าตัวเก่า ulti ติดเหน็บชา ลิงก์ลด cool time ถ้าโจมตีแรง ฮะไม่ค่อยมีอะไรพิเศษครับ อย่างว่าแหละมันตัวเก่าเนาะแนะนำให้สะสมดีกว่า ต่อไปก็เป็นตัวที่คู่กับฮิซึกายะโทชิโร่ที่มันใช้ดาบเล่มเดียวกันอะ คุสกะโชจิโร่นะ สายตีปกติ ulti ติดแช่แข็งแน่นอน ลดความเสียหายที่ได้รับ 16% ลิงก์โอเคอยู่ใช้ได้ มีคิดท่าไม่ตายด้วย โอเค สวยครับ จริงๆไม่ได้ดูดีอะไรมากมายเลยสำหรับตัวนี้ ที่ดูดีจริงๆก็คืออัตราการได้นะฮะ 7% ค่อนข้างสูง จะสังเกตจากตัวที่แล้วแค่ 4.5 เท่านั้น โดยผมคิดว่าตัวเนี้ยมันน่าจะไม่เกลือนะฮะ เพราะฉะนั้นผมเลยเตรียมเปิดแค่ 5 สเต็ปพอเท่านั้น เพราะมันเป็นกาชาที่ ไม่ได้ว้าวอะไรมากมาย แล้วเอาตรงๆหลังตู้มันค่อนข้างที่จะ ออกแนวเกือบแย่เลย มันก็พอเล่นได้นะ ไปดูกันเลยครับ ในสเต็ปที่1 5 สเต็ปก็ตกประมาณพันกว่านะ น่าจะ1,100แก ระดับเรามันสเต็ปแรกมันต้องได้แล้ว ทำไมไม่ได้เนี่ย สเต็ปที่2ครับ rate ตั้ง 7% นะ นายอย่าทำเราขายหน้าได้ป่ะ เฮ้ย ผีเสื้อ3ตัว ต้องมาแล้ว ในสเต็ปที่2นี้ ไม่สงสัยอะไรละ ขอตัวดีๆ 2ตัวหน้าตู้ สังหารยมทูต โอเค ลูเคียดาร์ก สวย สะสมได้ ลูเคียดาร์กอีกอย่างหนึ่งไม่ได้แย่จนเกินไป ข้าน่าเกลียดที่ต้องเห็นพวกแกทำอะไรตามใจชอบยังไงล่ะ โอ้โห เอาซะหลังตู้เลย เกือบสุด ถือว่าเอามาเก็บเพชรครับ แล้วก็อีกอย่างเอาไปลงหอคอยระดับต้นๆได้นะ แต่ต้องเป็นหอคอยอย่างง่ายนะ เดี๋ยวนี้หอคอยอย่างง่าย รู้สึกจะไม่มีมาสักพักนึง เนื่องจากเป็นหอคอยครบรอบ 2 เดือนแล้วนะ เดือนที่แล้วก็หอคอยครบรอบ เดือนนี้ก็หอคอยครบรอบนะ สเต็ปที่3ครับ สเต็ปที่3เฮ้ย ไหนบอก rate 7% ไงล่ะทิศ โอ้โห ตัวที่แล้วเปิดอย่างดวงดูตัวนี้แกจะเล่นฉันเลย สงสัยตัวที่แล้วดวงเยอะไปหน่อย ลุง 5 สเต็ปได้3 สเต็ปก็โอเค เฮ้ย เจ้าตัวเดิมมาทำไมเนี่ย เอามาเปิดช่องสินะ แน่ ตัวเดียวเหรอ ตัวเดียวเหรอ ตัวเดียวจริงด้วยฮะ ไม่เป็นไรครับ อ๋อ เราจะเปิดสเต็ปที่5แล้ว 4 สเต็ปได้2ตัวเอง ได้ตัว2ตัวนะฮะ แต่ว่าได้มา3ตัว เข้าใจไหม งงไหม ในที่สุดก็กลับมาจนได้นะ กลับมาเพื่อพบกับลูเคีย เฮ้ย ถอนหายใจไปทิ้ง ตัวเดียวเหรอ โอ้โห ในสเต็ปการัน ฉันคือยมทูตเซนนะครับ โอเค เกือบจะแห้วแล้ว โชคดีครับ ยังได้เซนนะครับ สรุปได้4ตัวนะ มีแค่120มันต้องการ150เนี่ย แป๊บหนึ่งนะทุกคน ครับ เนื่องจากผมเห็นว่าเมื่อกี้เรามี120นะ แล้วสเต็ปต่อไปมัน150มันขาดแค่30เนาะ ผมก็เลยไปฟาร์มมาให้ จัดมาให้ เปิดอีกสเต็ปหนึ่ง ยังไงก็ขอให้ทุกคนร่วมกันโมทนาสาธุในสเต็ปนี้นะฮะ จัดไป สเต็ปสุดท้าย ตื้อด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 ื้อ ไม่น่าเลยครับ ไม่น่าเลยครับ ไปดูสรุป เอาละครับ ผมจะ ได้ตัวนี้นะ ชูเรนไม่ได้ครับ ได้เซนะ1ตัว ดูเคียดาร์ก1ตัว ตัวนี้ครับ ตัวคู่1ตัว โฮคุโตะ2ตัวครับ จะไม่ได้ชูเรน อุราฮาระ แล้วก็ อันเนี้ยชื่ออะไรไม่รู้ ที่ไม่ใช่ดาบฟันวิญญาณกับ คิสึกยะ ได้แค่นี้นะ สำหรับ5สเต็ปก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าเกิดความรู้สึกผมว่าเค็มไปนิด โอเค ไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่คิดว่าจะเปิดดีหรือไม่เปิดดีก็แล้วแต่นะ ถ้าคิดว่าเราอยากสะสมก็เปิดได้ แต่ถ้าคิดว่าเราจะเอามาเล่นเป็นประโยชน์อะไรเงี้ยผมก็แนะนำว่าให้เลื่อนผ่านไปก่อน นะ เพราะว่ามันยังมีตู้ที่ดีกว่านี้อีกเยอะแยะ สำหรับวันนี้ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจแล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ